วันนี้ทางช่องได้เปิดปุ่ม Super Thanks เป็นปุ่มสนับสนุนช่อง โดยกดปุ่มขอบคุณ จากนั้นเลือกจำนวนตามที่ต้องการได้เลย หากท่านใดสนใจสนับสนุนช่อง สามารถกดปุ่มนี้เลยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่อง MATHS TERRY นะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการวิเคราะห์ความน่าจะเป็นของตัวเลขดับรัฐบาลไทย เป็นการคำนวณสูตรเลขดับ สี่ สูตรนะครับที่ทางช่องนำมาลงและวิเคราะห์ให้ทุกท่านรับชมในแต่ละครั้งในแต่ละงวดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการคำนวณของงวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นำมาวิเคราะห์ความน่าจะเป็นให้ได้รับชมรับฟังนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังทางช่อง ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ใช้สติในการนำตัววิเคราะห์คำนวณต่างๆไปใช้นะครับ เพราะเป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น และสมาชิกทุกท่านนะครับ สามารถเข้าไปกดติดตามช่องสำรอง ได้ในใต้คลิป ตามลิงก์ที่ปักหมุดเผื่อมีเหตุจำเป็นทางช่อง จะได้นำไปลงในช่องสำรองนะครับ ก็เสร็จสิ้นไม่เรียบร้อยนะครับสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ รางวัลเลขหน้า สาม ตัวครั้งที่ หนึ่ง ออก สามสามหนึ่ง ครั้งที่ สอง ออก ศูนย์หนึ่งหนึ่ง รางวัลเลขท้าย สาม ตัวครั้งที่ หนึ่ง ออก สี่สองหนึ่ง ครั้งที่ สอง ออก หกหนึ่งแปด นะครับ รางวัลเลขท้าย สอง ตัวออก สองหนึ่ง ส่วนรางวัลที่ หนึ่ง ผลออก สามหกเจ็ด สามสามหก ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านถูกรางวัลด้วยนะครับ โดยในวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาสูตรดับล่าง สี่ สูตร หลุด สอง สูตรก็คือสูตรที่ สอง แล้วก็สูตรที่ สาม ก็ต้องขออภัยสมาชิกทุกท่านนะครับที่คำนวณหลุด ก็ผ่านเฉพาะสูตรที่ หนึ่ง แล้วก็สูตรที่ สี่ ย้ำนะครับ ท่านใดที่ยังติดตามก็ลองนำไปพิจารณาต่อไป ส่วนท่านใดที่ไม่ติดตามแล้วก็ผ่านชุดนี้ได้ รอชมในคลิปอื่นๆ หรือตัวเลขดับอื่นๆกันนะครับ ก็ไม่รอช้านะครับ เราจะมาวิเคราะห์คำนวณสูตรดับล่างสูตรที่ หนึ่ง กันเลยนะครับ หรือบางท่านจะนำไปใช้เป็นบางสูตรก็ได้เช่นเดียวกัน โดยสูตรดับละดับล่างสูตรที่ หนึ่ง จะนำผลรางวัลเลขท้าย สอง ตัวในงวดก่อนที่ออกไปแล้วนำมาวิเคราะห์คำนวณโดยตั้งหลักสิบหลักหน่วยนะครับ จากนั้นเติมเครื่องหมายบวกใส่หลักหน่วยแล้วก็หลักสิบ เมื่อเติมเสร็จแล้วก็นำหลักหน่วยของรางวัลเลขท้าย สอง ตัวนำมาเติมด้านล่างหลักหน่วยและนำมาเติมด้านล่างหลักสิบ จากนั้นก็นำหลักหน่วยบวกกันแล้วก็หลักสิบบวกกัน เมื่อบวกได้ผลลัพธ์ทั้งสองหลัก ก็นำผลลัพธ์ทั้งสองหลักมาบวกกัน ก็จะได้ตัวดับในงวดถัดไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสถิติของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นำสถิติมาให้ทุกท่านรับชมนะครับ เผื่อท่านใดที่เพิ่งเข้ามาหรือต้องการสถิตินำไปพิจารณาเปรียบเทียบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสถิติย้อนหลังนะครับ ก็ยังเดินดีมากกว่าหลุดอยู่นะครับสำหรับสูตรที่หนึ่ง ตัวนี้ก็ของปี หกสี่ ครับ ก็ของปี หกห้า ตัวนี้เป็นของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับแผ่นนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็ หกสิบหก แผ่นนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็ หกสิบเจ็ด นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สถิตินะครับ รวมหลุดอยู่ สอง ครั้งเท่านั้นก็คือวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ แล้วก็วันที่ สิบหก เมษายน นะครับ นอกนั้นเดินดีทั้งหมด โดยในวันที่ สิบหก มิถุนายน วิเคราะห์ออกมาได้ดับศูนย์ออก สาม หนึ่ง ผ่าน หนึ่ง กรกฎาคม วิเคราะห์ออกมาได้ดับ หก ออก แปด เก้า ผ่าน ส่วน สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาวิเคราะห์ออกมาได้ดับ ห้า ออก สอง หนึ่ง ผ่าน เราจะมาคำนวณต่อนะครับสำหรับวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะใช้ผลของวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกเจ็ด ก็คือ สอง หนึ่ง นำ สอง หนึ่ง ตั้งนะครับ จากนั้นนำหลักหน่วยของ สอง หนึ่ง ก็คือหมายเลขหนึ่ง นำมาเติมด้านล่างหลักหน่วย และนำมาเติมด้านล่างหลักสิบนะครับ จากนั้นก็เติมเครื่องหมายบวกใส่หลักหน่วยแล้วก็หลักสิบ ตามลูกศรสีแดงชี้เลยนะครับ จากนั้นก็นำหลักหน่วยบวกกันนะครับ ก็จะได้เป็น หนึ่ง บวก หนึ่ง หนึ่ง บวก หนึ่ง เท่ากับ สอง เติม สอง ลงไป หลักสิบบวกกันนะครับ สอง บวก หนึ่ง สอง บวก หนึ่ง เท่ากับ สาม เติม สาม ลงไป จากนั้นเมื่อได้ผลลัพธ์ทั้งสองหลักก็นำผลลัพธ์ทั้งสองหลักมาบวกกันก็จะได้เป็น สาม บวก สอง สาม บวก สอง เท่ากับ ห้า ก็จะได้ดับ ห้า ทุกหลักนะครับ วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลองนำไปพิจารณาเป็นแนวทางต่อไปว่าจะเดินดีต่อหรือไม่สำหรับสูตรที่หนึ่ง ลองนำไปพิจารณาต่อไปนะครับ ต่อมานะครับ เราจะมาดูสูตรที่สองนะครับ โดยสูตรที่สองจะใช้วิธีการบวกเพื่อหาตัวดับในงวดถัดไปเช่นเดียวกัน ตัวอย่างเช่นเราจะหาตัวดับวันที่ สิบหก สิงหาคม หกสอง เราจะใช้ผลวันที่ หนึ่ง สิงหาคม หกสอง ก็คือ ห้าแปด นะครับ นำห้ามาบวกกับ แปด แล้วก็บวกด้วยเลขสี่คงที่ที่ทำหมวกสีแดงนั้นไว้ด้านบน ทำการบวกกันทั้งสามตัวก็จะได้ตัวดับในงวดถัดไป ตัวนี้ก็จะเป็นสถิติของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นำสถิติมาเปรียบเทียบให้รับชมนะครับ ลองนำไปพิจารณาเป็นแนวทางต่อไป ตัวนี้ก็จะเป็นสถิติย้อนหลังนะครับ ตัวนี้ข้อของปี หกสี่ ตัวนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ตัวนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับสถิติ ตัวนี้ปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ตัวนี้จะเป็นสถิติปี หกหก นะครับ ตัวนี้ก็ของปี หกหก เช่นเดียวกัน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะอยู่แผ่นนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่ สิบเจ็ด มกราคม จนถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคม สูตรที่สองจะหลุดอยู่ หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้ง สาม ครั้ง สี่ ครั้ง และก็ ห้า ครั้ง ครั้งล่าสุดนะครับ ทางช่องขอย้ำเช่นเดิมว่าท่านใดที่ยังติดตามก็ลองนำไปพิจารณาต่อไป ส่วนท่านใดที่ไม่ติดตามแล้วก็ผ่านชุดนี้ได้ จากสถิติส่วนมากนะครับ หากความน่าจะเป็นของตัวเลขดับหลุดต่อกันสองครั้งแล้ว ครั้งต่อมาจะกลับมาเดินดีนะครับ ส่วนมากจะเป็นแบบนี้และส่วนน้อยที่จะหลุดต่อกันเป็นครั้งที่สาม เรามาดูสถิติกันก่อนนะครับ หนึ่ง มิถุนายนวิเคราะห์ออกมาได้ดับศูนย์ออก สี่สอง ผ่าน ส่วนวันที่ สิบหก มิถุนายนวิเคราะห์ออกมาได้ดับศูนย์ออก สามหนึ่ง ผ่าน ส่วนวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม วิเคราะห์ออกมาได้ดับแปดออก แปดเก้า หลุดนะครับ แล้วก็วันที่ สิบหก กรกฎาคมวิเคราะห์ออกมาได้ดับหนึ่งออก สองหนึ่ง หลุดต่อกันสองครั้ง ก็หวังว่าวันที่ หนึ่ง สิงหาคมจะกลับมาเดินดีตามความน่าจะเป็นส่วนมากท่านใดที่ติดตาม ก็ลองนำไปพิจารณาต่อก็จะใช้ผลวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกเจ็ด ก็คือ สองหนึ่ง นำสองบวกกับหนึ่งนะครับ สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม แล้วก็บวกด้วยเลขสี่คงที่ก็จะได้เป็นสามบวกสี่นะครับ สามบวกสี่เท่ากับเจ็ด ผลลัพธ์เท่ากับเจ็ด เติมเจ็ดลงไปก็จะได้ดับเจ็ดทุกหลัก วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอการประกาศผลว่าจะเข้าหรือไม่สำหรับวันที่หนึ่ง อาจจะเดินดีและดับอยู่หรือไม่ หนึ่ง สิงหาคม หกเจ็ด จากที่หลุดต่อกันสองครั้งนะครับ ลองนำไปพิจารณาโดยใช้วิจารณญาณต่อไป ต่อมานะครับ จะเป็นชุดที่สาม โดยชุดที่สามในวันที่ สิบหก กรกฎาคมก็หลุดเช่นเดียวกันก็ต้องขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ โดยสูตรที่สามหรือชุดที่สามนี้ จะใช้วิธีการลบเพื่อหาตัวดับในงวดถัดไป ตัวอย่างเช่นนะครับ เราจะหาตัวดับวันที่ หนึ่ง สิงหาคม หกสอง เราจะใช้ผลวันที่ สิบห้า กรกฎาคม หกสอง ก็คือ แปดแปด นะครับนำ แปดแปด ตั้ง หรือ อ่า เรามาดูตัวที่ไม่เป็นตัวเลขเบิ้ลดีกว่านะครับ เราจะหาตัวดับวันที่ สิบหก สิงหาคม ก็จะใช้ผลนะครับของวันที่ หนึ่ง สิงหาคมก็คือ ห้าแปด นะครับ นำ ห้าแปด มาสลับหลักเป็น แปดห้า ก็คือหลักสิบเป็นหลักหน่วย หลักหน่วยเป็นหลักสิบ แล้วก็เติมเครื่องหมายลบใส่ตรงกลาง จากนั้นนำเลขหนึ่งคงที่เติมใส่หน้าหมายเลขแปดนะครับ ที่ทำหมวกสีแดงไว้ด้านบนที่นำมาเติมในแต่ละครั้ง ก็ทำการลบกันก็จะได้ตัวดับในงวดถัดไป ตัวนี้ก็จะเป็นสถิติของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นำมาเปรียบเทียบให้รับชมนะครับ ตัวนี้ก็ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วก็ หกสิบสาม นะครับ สำหรับสถิติ ตัวนี้ก็ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ตัวนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตัวนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ตัวนี้จะเป็นสถิติของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตัวนี้ก็ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตัวนี้สถิติปี หกหก นะครับ ตัวนี้ก็ของปี หกหก เช่นเดียวกัน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูตรที่สามนะครับ วิเคราะห์ออกมาได้หลุด หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้ง สาม ครั้ง สี่ ครั้ง ห้า ครั้ง แล้วก็ หก ครั้งนะครับ รวมวันที่ สิบหก กรกฎาคมด้วย ก็ต้องขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ โดย สิบหก มิถุนายน วิเคราะห์ออกมาได้ดับ หก ออก หกศูนย์ หลุด หนึ่ง มิถุนายน ออกมาได้ดับ สี่ ออก สี่สอง หลุด สิบหก มิถุนายน ดับ แปด ออก สามหนึ่ง ผ่าน ส่วน หนึ่ง กรกฎาคม ดับ แปด ออก แปดเก้า หลุดนะครับ แล้วก็ สิบหก กรกฎาคม วิเคราะห์ออกมาได้ดับ หนึ่ง ออก สองหนึ่ง หลุด ท่านใดที่ยังติดตามก็ลองนำไปพิจารณาต่อไปนะครับ ส่วนท่านใดที่ไม่ติดตามแล้วก็ผ่านชุดนี้ได้ รอเลือกชมในชุดอื่นได้ โดย หนึ่ง สิงหาคมก็จะใช้ผลของวันที่ สิบหก กรกฎาคมก็คือ สองหนึ่ง นำ สองหนึ่ง มาสลับหลักเป็น หนึ่งสอง นะครับ ก็คือหลักสิบเป็นหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยเป็นหลักสิบ แล้วก็เติมเครื่องอ่าไม้ลบใส่ตรงกลาง จากนั้นนำเลขหนึ่งคงที่นำมาเติมด้านหน้าหลักสิบหรือหมายเลขหนึ่งนะครับ ที่ทำหมวกสีแดงไว้ด้านบนก็ทำการลบกันก็จะได้เป็น สิบเอ็ด ลบสอง สิบเอ็ด ลบสอง เหลือ เก้า นะครับ ก็จะได้ดับ เก้า ทุกหลัก วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็รอการประกาศผลว่าจะเข้าหรือไม่นะครับ ลองนำไปพิจารณาต่อไปว่าจะเดินดีหรือไม่นะครับ จากที่หลุดต่อกัน สอง ครั้งเลย ก็คือ หนึ่ง กรกฎาคม แล้วก็ สิบหก กรกฎาคมนะครับแล้วก็สูตรที่สามนะครับ ขออภัยครับ แล้วก็สูตรที่สี่นะครับ สูตรสุดท้ายของคลิปนี้ โดยสูตรที่สี่จะแตกต่างจากสูตรที่หนึ่ง สอง และก็สาม เพราะว่าจะใช้ผลรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองในการวิเคราะห์คำนวณ ย้ำนะครับว่ารางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง นับตามการถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านทางโทรทัศน์ หรือทางวิทยุกระจายเสียงนะครับ ไม่นับตามสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ เพราะว่าในบางครั้งในบางงวดนะครับ อาจจะเรียงสื่อสำนักพิมพ์อาจจะเรียงผลที่น้อยกว่าไว้ด้านหน้าเรียงผลที่มากกว่าไว้ด้านหลังนะครับ ก็ให้ยึดตามที่เขาประกาศเลยนะครับ โดยจะนำผลรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง โดยใช้หลักหน่วยของรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง มาบวกกับเลขหนึ่งคงที่นะครับ ทำการบวกกันก็จะได้ระดับในงวดถัดไป สูตรที่สี่ก็ทำผลงานเดินดีอยู่นะครับ ท่านใดที่ติดตามก็อาจจะพักสูตรที่สองสูตรที่สามไว้นำสูตรที่หนึ่งแล้วก็สูตรที่สี่ไปใช้ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสถิติย้อนหลัง ตัวนี้ปีหกสองแล้วก็ปีหกสามนะครับ ตัวนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับแผ่นนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ แล้วก็หกสิบสาม ตัวนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่แล้วก็หกสิบห้า ตัวนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ตัวนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแล้วก็หกสิบหก ตัวนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ตัวนี้ปีหกหก แล้วก็ปีหกเจ็ดเริ่มสิบเจ็ดมกราคมนะครับ ปีหกเจ็ดนี้นะครับทำสถิติหลุดอยู่สองครั้ง นอกนั้นเดินดีนะครับ เดินดีอยู่ สิบครั้งเลยนะครับ โดยในวันที่ สิบหกมิถุนายนวิเคราะห์ออกมาได้ดับห้าออกสาม หนึ่งผ่าน หนึ่งกรกฎาคมวิเคราะห์ออกมาได้ดับเจ็ดออกแปด เก้าผ่าน ส่วนสิบหกกรกฎาคมวิเคราะห์ออกมาได้ดับแปดออกสอง หนึ่งผ่านนะครับ เราจะมาคำนวณต่อสำหรับวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สูตรดับล่างสูตรที่สี่จะใช้ผลของอารวะเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองของวันที่สิบหกกรกฎาคม ก็คือหกหนึ่งแปดนะครับ โดยจะนำผลหกหนึ่งแปดมาคำนวณโดยใช้หลักหน่วยของหมายเลขอ่าหลักหน่วยของหกหนึ่งแปดก็คือหมายเลขแปด นำมาบวกกับเลขหนึ่งคงที่ก็จะได้เป็นแปดบวกหนึ่ง แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้าก็จะได้ดับเก้าทุกหลักนะครับ วันที่หนึ่งสิงหาคมก็จะไปชนกับสูตรที่สาม วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับเก้าเช่นเดียวกัน ก็รอการประกาศผลว่าจะเดินดีต่อหรือไม่นะครับ เราจะมาสรุปเลยนะครับ สูตรที่สี่วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับเก้า สูตรที่สามวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับเก้านะครับ ชนสองสูตร สูตรที่สองนะครับ วิเคราะห์ออกมาได้ดับเจ็ด นะครับ แล้วก็สูตรที่หนึ่งวิเคราะห์ออกมาได้ดับห้า ก็คือดับห้า เจ็ด เก้านะครับ เหลือเด่นนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด นะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาเป็นแนวทางโดยใช้วิจารณญาณต่อไปว่าทั้งสี่สูตรจะเดินดีหรือไม่ในวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ การวิเคราะห์การคำนวณก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นไปตามการวิเคราะห์นะครับ หากคำนวณหลุดก็ต้องขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งกับช่อง MATHS TERRY นะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ